ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ลืมภาพจำเดิมๆของตลาดรถไฟฟ้าในประเทศไทยไปได้เลยนะครับ รุ่นยอดฮิตที่เคยครองตลาดอาจกำลังโดนรุ่นน้องใหม่ปาดหน้าไปแบบไม่รู้ตัว ปีนี้เราจะได้เห็นรถยนต์ไฟฟ้าวิ่งได้ไกลเกิน ห้าร้อย กิโลเมตรเป็นเรื่องปกติ และเทคโนโลยีระดับซุปเปอร์คาร์มาอยู่ในรถราคาล้านต้นๆ คำถามคือในตัวเลือกเป็นสิบ สิบรุ่น รุ่นไหนคือตัวจบของจริง รุ่นไหนคุ้มเงินในกระเป๋าของคุณมากที่สุด วันนี้ผมคัดมาให้แล้ว สิบ อันดับรถไฟฟ้าที่ดีที่สุดในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบห้า จัดอันดับจากยอดขาย สมรรถนะ ความคุ้มค่า และเสียงตอบรับจากผู้ใช้งานจริง ใครจะรุ่ง ใครจะร่วง ไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่อันดับที่ สิบ ขวัญใจมหาชน NETA V ทู รถที่พิสูจน์แล้วว่าของดีไม่จำเป็นต้องราคาแพง ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ NETA แก้เกมมาดีมากครับ จากรุ่น V ที่เดิมทีแล้วขายได้ถล่มทลาย รุ่น วี ทู ปรับโฉมใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ชุดแต่งรอบคัน ไฟท้าย แอล อี ดี แถบยาวที่ดูพรีเมียมขึ้น ลืมภาพรถกระป๋องไปได้เยอะเลย ภายในยังคงคอนเซปต์มินิมอล จอใหญ่ สิบสี่จุดหก นิ้ว ทัชลื่นขึ้น รองรับ Apple CarPlay ที่ชอบที่สุดคือระบบ Drive and Go แค่พกกุญแจ เดินเข้ารถ เหยียบเบรก เข้าเกียร์ ไปได้เลย ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ มาพร้อมมอเตอร์ เก้าสิบห้า แรงม้า แบตเตอรี่ สามสิบหกจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ระยะทางวิ่งได้ สามร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตร สมรรถนะ เก้าสิบห้า แรงม้า อาจจะดูน้อยถ้าเทียบกับรุ่นพี่ๆ แต่ถ้าวิ่งในเมืองรับรองว่าเหลือเฟือครับ ทำความเร็วได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงล่างมีการปรับจูนมาใหม่ ซับแรงกระแทกดีขึ้นกว่าตัวเดิม แต่ถ้าขับเร็วๆ ยังมีความโยกตัวไปมาตามสไตล์ซิตี้คาร์ ข้อสังเกตคือ ระบบการชาร์จ ดี ซี ยังรับได้ไม่สูงมาก ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลวัตต์ อาจจะรอช้าหน่อยเวลาออกต่างจังหวัด แต่ถ้าวัดกันที่ความคุ้มค่า ราคา ห้าแสน กลางๆ ได้รถเก๋งไฟฟ้าแอร์เย็น เพลงเพราะขนของได้ NETA V ทู คือประตูบานแรกสู่โลก อี วี ที่คุ้มค่าที่สุดครับ อันดับที่ เก้า เอ็ม จี สี่ Electric สำหรับใครที่บอกว่ารถไฟฟ้าขับไม่สนุก ไร้อารมณ์ คุณต้องลองคันนี้เลยนะครับ ที่ขับมันที่สุดในงบหลักแสน Nebula Pure Electric Platform คือการวางแบตเตอรี่ที่บางเฉียบ ทำให้จุดศูนย์ถ่วงต่ำมาก บวกกับการขับเคลื่อนล้อหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี ทำให้หน้าไม่ดื้อ ท้ายออกนิดๆ เวลาเติมคันเร่งในโค้ง feeling เหมือนขับรถสปอร์ตยุโรปเลยครับ มาพร้อมมอเตอร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า รุ่น Standard และ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า รุ่น X-Power แบตเตอรี่ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์ และ หกสิบสี่ กิโลวัตต์ วิ่งได้ สี่ร้อยยี่สิบห้า ถึง ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ เอ็ม จี มีให้เลือกหลากหลายมาก ตั้งแต่รุ่น standard ใช้งานทั่วไป จนถึงตัวตึงอย่าง X-Power ที่แรงระดับ supercar killer แต่สิ่งที่ต้องแลกมาคือภายในห้องโดยสารครับ ภายใน เอ็ม จี สี่ ดีไซน์สวยแต่หรู และวัสดุหลายจุดยังเป็น hard plastic ซึ่งอาจจะไม่ดูหรูหราเท่าคู่แข่ง จอกลางใช้งานได้ดี แต่เมนูอาจจะซับซ้อนไปนิดนึงสำหรับมือใหม่ สรุปสั้นๆ ถ้าคุณเป็นพ่อบ้านสายซิ่ง ชอบ feeling พวงมาลัยคมๆ ช่วงล่างหนึบๆ และไม่ซีเรียสเรื่องความหรูหราภายในห้องโดยสาร เอ็ม จี สี่ คือหนึ่งในตัวเลือกแน่นอนครับ อันดับที่ แปด บี วาย ดี Dolphin คู่กัดตลอดกาลของ เอ็ม จี สี่ แต่มาในสไตล์ที่เข้าถึงง่ายกว่า และนุ่มนวลกว่า นั่นคือโลมาน้อยที่ยอดขายว่ายทวนกระแสน้ำได้ตลอดเวลา Dolphin ชนะใจคนไทยด้วยความที่เป็นทรงสูง ภายในกว้างโล่ง นั่งสบายกว่าที่เห็นภายนอกเยอะ ดีไซน์ภายในมีความแฟนซี มือเปิดประตูทรงครีบโลมา หน้าจอหมุนได้ที่เป็น signature และวัสดุที่นุ่มนวลกว่าคู่แข่ง รุ่น standard เก้าสิบห้า แรงม้า วิ่งได้ สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร ช่วงล่าง torsion beam อัพเงินเพิ่มมาหน่อยจะได้ สองร้อยสี่ แรงม้า วิ่งได้ สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ช่วงล่าง multi-link จุดที่ต้องทำการบ้านคือการเลือกรุ่นย่อยครับ รุ่น standard เหมาะกับการขับขี่ในเมือง ช่วงล่างนุ่มย้วยนิดๆ แต่ถ้าใครงบถึงผมเชียร์รุ่น Extended เพราะคุณจะได้ช่วงล่างหลังแบบอิสระ multi-link ที่เกาะถนนมากกว่า และมอเตอร์ที่แรงกว่าคนละเรื่อง ข้อดีคือเบสแบตเตอรี่ที่ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัย และศูนย์บริการ บี วาย ดี ที่ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด ถ้าคุณอยากได้รถคันแรกของบ้านที่ขับง่าย แฟนขับได้ พ่อแม่นั่งสบาย Dolphin คือคำตอบที่ safe มากที่สุดแล้วครับ อันดับที่ เจ็ด โอ อาร์ เอ Good Cat ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้กับรถที่เปลี่ยนวงการ อี วี ไทยให้กลายเป็นเรื่องของแฟชั่น น้องแมวเหมียว โอ อาร์ เอ Good Cat รุ่นผลิตในไทย Made in Thailand เรื่องดีไซน์ผมคงจะไม่ต้องพูดเยอะ จอดที่ไหนก็สวย แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปในปี สองพั พันยี่สิบห้า คือราคาและสเปคครับ รุ่นประกอบที่ไทยมีการเปลี่ยนแปลงแบตเตอรี่ และการวางเกียร์ใหม่ที่คอพวงมาลัยใช้งานสะดวกขึ้นเยอะ มาพร้อมมอเตอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้า แบตเตอรี่ แอล เอฟ พี รุ่น Pro และ Ultra จุดขายที่สาวๆกรี๊ดสลบคือฟีเจอร์ครับ ระบบช่วยจอดอัจฉริยะอัตโนมัติ สาม รูปแบบ เบาะนวดไฟฟ้าฝั่งคนขับ หลังคาพาโนรามาซันรูฟ ภายในวัสดุนุ่มเกรดดีให้ feeling เหมือนนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นหรูๆ มากกว่านั่งรถยนต์ ข้อสังเกตคืออัตราเร่งอาจจะไม่หวือหวาเท่าค่ายอื่น และช่วงล่างจะออกแนวนุ่มจนย้วยเล็กน้อยเมื่อขับเร็ว แต่ถ้าคุณซื้อรถด้วยอารมณ์และอยากได้รถที่สะท้อนไลฟ์สไตล์ที่ชัดเจน ยังไง โอ อาร์ เอ Good Cat ก็ยังเป็นหนึ่งในใจสายแฟชั่นครับ อันดับที่ หก Honda อี เอ็น หนึ่ง สำหรับใครที่ยังไม่กล้าเปิดใจให้ค่ายจีน และยังเชื่อมั่นในแบรนด์ญี่ปุ่น ปีนี้ Honda อี เอ็น หนึ่ง หรือ เอช อาร์ วี เวอร์ชันไฟฟ้า ทำราคาและออปชั่นออกมาสู้ได้น่าสนใจมากเลยครับ หน้าตาอาจจะดูคล้าย เอช อาร์ วี แต่ อี เอ็น หนึ่ง สร้างบนแพลตฟอร์มที่ปรับปรุงมาเพื่อ อี วี จุดเด่นคือช่องเสียบชาร์จอยู่ด้านหน้าตรงโลโก้ H สะดวกมากเวลาจอดเสียบชาร์จตามปั๊ม ภายในคือสิ่งที่คุ้นเคย ปุ่มต่างๆ ตำแหน่งวางแก้ว ใช้งานง่ายแบบไม่ต้องเรียนรู้ใหม่ ตามสไตล์ Honda มอเตอร์ สองร้อยสี่ แรงม้า แบตเตอรี่ หกสิบแปดจุดแปด กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง และวิ่งได้ ห้าร้อย กิโลเมตร แต่ที่เด็ดคือการขับขี่ครับ Honda จูนมอเตอร์มาได้เนียนมาก ไม่กระชากจนเวียนหัวเหมือน อี วี บางรุ่น ช่วงล่างนุ่ม หนึบ มั่นใจ และเก็บเสียงดีกว่า เอช อาร์ วี ตัวน้ำมันชัดเจน ราคาอาจจะสูงกว่าคู่แข่งจีนในคลาสเดียวกันนิดหน่อย แต่สิ่งที่คุณได้คือความสบายใจ ศูนย์บริการทั่วประเทศ อะไหล่และบริการหลังการขายที่คุณไว้วางใจได้ สำหรับใครที่เป็น fanboy Honda นี่คือ อี วี ที่คุณรอคอยครับ อันดับที่ ห้า Hyundai Ioniq ไฟว์ เข้าสู่ท็อป ห้า กับรถที่กวาดรางวัล World Car of the Year มาแล้ว และเป็นรถที่ผมยกให้หล่อที่สุดในคลิปนี้ ดีไซน์แบบ แปด บิตพิกเซล ผสมกับความล้ำยุค มันคือผลงาน masterpiece แต่มันไม่ได้มีดีแค่หน้าตา เพราะนี่คือรถที่ใช้สถาปัตยกรรม แปดร้อย โวลต์ ชาร์จไฟเร็วนรกแตก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใน สิบแปด วินาที ถ้าคุณเจอตู้ที่ชาร์จแรงพอนะครับ อีกจุดเด่นคือระบบ วี ทู แอล Vehicle to Load ที่จ่ายไฟได้แรงมาก เสียบเตาหมูกระทะ ไดร์เป่าผม หรือทีวีได้แบบสบายๆ เหมาะกับสายแคมปิ้งสุดๆ ภายในกว้างโถงเพราะฐานล้อยาวมาก คอนโซลกลางเลื่อนได้ ให้อิสระในการใช้งานห้องโดยสารแบบสุดๆ ข้อสังเกตเดียวคือราคาที่ค่อนข้างพรีเมียม และไม่มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาให้ ซึ่งคนบ่นกันเยอะมากเวลาฝนตกหนัก แต่ถ้าคุณอยากได้รถ อี วี ที่แตกต่าง ไม่ซ้ำใคร และเทคโนโลยีระดับโลก Hyundai Ioniq ไฟว์ คือคำตอบที่เท่ที่สุดเลยครับ อันดับที่ สี่ Tesla Model Y รถที่เป็นบรรทัดฐานของโลก อี วี ถ้าไม่ติดเข้ามาในลิสต์คงไม่ได้ Model Y ยังคงแข็งแกร่งด้วย Ecosystem ของ Tesla ตู้ Supercharger ที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เสียบปุ๊บ ชาร์จปั๊บ ไม่ต้องรูดบัตร ระบบซอฟต์แวร์ที่เสถียรที่สุด อัปเดตทีเหมือนได้รถคันใหม่เลย และระบบ Autopilot ที่ฉลาดเป็นอันดับต้นๆของโลก ข้อดีคือพื้นที่เก็บของมหาศาลทั้งกระโปรงหน้า และท้ายเบาะพับนอนได้แบบจริงๆ แต่ข้อสังเกตในปี สองพันยี่สิบห้า คือความสดใหม่ครับ คู่แข่งเริ่มทำภายในได้หรูหรากว่า ในขณะที่เทสลายังเน้นความมินิมอล บางคนเรียกว่าโล่งเกินไป และช่วงล่างแบบเดิมๆ ที่อาจกระด้างสำหรับถนนในเมืองไทย แม้คู่แข่งจะเยอะขึ้น แต่ Tesla Model Y ก็ยังเป็น safe zone สำหรับคนที่มีงบ หนึ่งล้านเจ็ด ถึง สองล้านบาท ที่ต้องการเทคโนโลยีที่ไว้ใจได้ และสมรรถนะไม่เป็นรองใคร อันดับที่ สาม บี วาย ดี Seal ถ้า Tesla Model Y คือราชา SUV คันนี้คือผู้ท้าชิงบัลลังก์สปอร์ตซีดานที่มาแรงมากที่สุดแล้วครับ หล่อ แรง และลู่ลม บี วาย ดี Seal เกิดมาเพื่อซิ่งครับ ด้วยเทคโนโลยี ซี ที บี Core to Body ที่เอาแบตเตอรี่มาเป็นส่วนหนึ่งของตัวรถ ทำให้ตัวถังบิดน้อยมาก ขับขี่ได้มั่นใจแบบสุดๆ มาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ห้าร้อยสามสิบ แรงม้า ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ใน สามจุดแปด วินาที ขับได้สูงสุด หกร้อย กิโลเมตร ภายในอลังการงานสร้าง เบาะทรงสปอร์ต หัวเกียร์คิตตัน รุ่น Performance นี้แรงติดเบาะ ระดับรถสปอร์ตราคา ห้าถึงหก ล้านยังต้องหนาว แต่ข้อควรระวังคือหลังคากระจกครับ เมืองไทยแดดแรงมาก ใครซื้อมาแนะนำให้ติดม่านบังแดดแบบด่วนๆ ไม่งั้นหัวร้อนตายแน่ สำหรับใครที่โหยหาความแรง ชอบรถทรงเก๋งเตี้ยๆ ที่เกาะถนนหนึบๆ และออปชั่นล้นๆ ในราคาล้านกลางๆ บี วาย ดี Seal คือความคุ้มค่าที่หาตัวจับได้ยากครับ อันดับที่สอง ฉางอัน ดีโพ เอส ศูนย์ เจ็ด รองแชมป์ของเราอันดับที่สอง คือรถที่เข้ามาเขย่าตลาด SUV ด้วยดีไซน์ที่เหมือนหลุดมาจากอนาคต และราคาที่ทำเอาคู่แข่งมองแรง ดีโพ เอส ศูนย์ เจ็ด จากฉางอัน รุ่นนี้โดดเด่นที่ดีไซน์ ประตูไร้ขอบ กระจกสองชั้น ล้อขอบ ยี่สิบ ใหญ่สะใจ เข้ามาข้างในเจอ Sun Power Screen จอตรงกลางที่หันเข้าหาคนขับ หรือคนนั่งได้แบบอัตโนมัติ และการสั่งงานด้วยท่าทางล้ำสุดๆ มาพร้อมมอเตอร์ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า แบตเตอรี่ หกสิบหกจุดแปด กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง วิ่งได้ สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร สมรรถนะขับเคลื่อนล้อหลัง สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า ขับสนุกกว่าที่คิด ช่วงล่างเซ็ตมาแนวนุ่มหนึบกำลังดี แต่ข้อสังเกตคือไม่มีที่ปัดน้ำฝนเหมือน Ioniq ไฟว์ และระบบซอฟต์แวร์บางอย่างที่อาจจะต้องรออัปเดตให้เสถียรขึ้นอีกนิดหน่อย ด้วยราคาล้านสามปลายๆ แลกกับดีไซน์และเทคโนโลยีระดับนี้ ถ้าคุณชอบความล้ำและอยากได้รถที่ดูแพงเกินราคา เอส ศูนย์ เจ็ด คือคำตอบครับ อันดับที่หนึ่ง บี วาย ดี Atto สาม และแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่ง รถที่ไม่ใช่รถที่แรงที่สุด ไม่ใช่รถที่ถูกที่สุด แต่มันคือรถที่สมดุลที่สุดในทุกด้าน จนผมยกให้เป็น The Best อี วี of สองพันยี่สิบห้า ทำไมถึงเป็นอันดับที่หนึ่ง เพราะ Atto สาม ตอบโจทย์คนส่วนใหญ่ได้ครบครัน รุ่นใหม่มีการปรับปรุงจุดด้อยเดิมๆจนเกือบหมด เปลี่ยนยางใหม่เกาะถนนขึ้น จอตรงกลางใหญ่ขึ้น ปิดระบบ Start and Stop ได้ง่ายขึ้น และเอาโลโก้ท้ายรถที่เป็นคำยาวๆออก เหลือแค่ บี วาย ดี ดูคลีนตาขึ้นเยอะ ทำความแรงได้ สองร้อยสี่ แรงม้า วิ่งได้ สี่ร้อยสิบถึงสี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ราคา แปดล้านเก้า ถึง หนึ่งล้านสี่ โดยประมาณตามราคาโปรโมชั่น ขนาดตัวรถกำลังดี ขับขี่ในเมืองคล่อง ออกต่างจังหวัดสบาย ช่วงล่างนุ่มนวล ถูกจริตคนไทย อะไหล่หาง่าย ของแต่งเพียบ และราคาที่ปรับลงมาจนน่าตกใจ ทำให้คู่แข่งสู้ยากมาก มันคือ Toyota Altis Honda Civic ในยุค อี วี คือซื้อไปจบใช้งานได้จริงไม่ต้องกังวล ถ้าคุณมีงบ หนึ่ง ล้านบาทบวกลบนิดหน่อย และอยากได้ อี วี คันเดียวของบ้านที่ทำได้ทุกอย่าง นาทีนี้ บี วาย ดี Atto สาม คือเบอร์หนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ เป็นยังไงกันบ้างกับ สิบ อันดับรถไฟฟ้าปี สองพันยี่สิบห้า เห็นภาพชัดขึ้นไหมครับ สรุปสั้นๆ ถ้าเน้นประหยัดสุดๆ ไปที่ NETA วี ทู ถ้าเน้นขับมันไปที่ เอ็ม จี สี่ ถ้าเน้นหล่อเท่ไปที่ Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด หรือ Ioniq ไฟว์ ถ้าเน้นสมดุลคุ้มค่าจบที่ Atto สาม แต่ไม่ว่าคุณจะเล็งรุ่นไหนไว้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือไปลองขับจริงครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น สัมผัสถึง feeling ด้วยตัวเอง แล้วคุณจะรู้ว่าคันไหนคือเนื้อคู่ของคุณ ถ้าชอบคลิปจัดอันดับแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าถ้าให้เลือกหนึ่งคัน คุณจะเลือกคันไหน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขับขี่ปลอดภัยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย